ดูกันต่อนะ งานต่อเนื่องคันที่สองนะครับ คัสซี KR สามสองศูนย์นะนี่ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะคัสซีเล็ก KR นะ รถคันนี้ <coughs> จะเป็นคันเดียวในประเทศไทยเลย คัสซี KR โดดข้ามใส่รุ่นพี่เลยเป็นนะซีรีส์เจ็ดร้อยนะ โดดข้ามเป็นใส่เป็นซีรีส์เจ็ดร้อยเลยนะธรรมดา KR นี่ใส่เต็มที่ก็น่าจะเป็นพวก สิงห์ไอเทคแล้วก็เมกาเป็นหัวแคบนะ อันนี้โดดใส่เป็นซีรีส์เจ็ดร้อยคันเดียวในประเทศไทยแน่นอนเดี๋ยวบอยจัดให้แล้วก็จะทำให้คันเดียวด้วยนะคนอื่นมาให้ผมทำผมก็ไม่ทำแล้วนะคันนี้คันเดียวในประเทศไทยเพราะว่าผมจะทำแค่คันเดียวนะจะให้มันมีคันเดียวในไทยที่ฝีมือผมทำไว้นะเออเดี๋ยวพาดูเลย นี่ดูกันเลย งานที่บางละมุงนะ งานที่บางละมุง คันที่สอง กับหัวขาวนี่นะบางละมุงชลบุรีนะ คันเหลืองนู่นคัสซีวอลโว่นะเสร็จเรียบร้อยไปแล้ว เดี๋ยวเข้าสำนักแต่งนะ เดี๋ยวเจ้าของเข้าสำนักแต่งที่ไหนก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวขอไปแต่งเองคันนี้หล่อแน่นอนนะที่บางละมุงเดี๋ยวรอชมนะหัวเหลือง ส่วน หัวขาวนี่นี่ชุดแต่งก็พอมีบ้างนะจากยุ่นมาเลย เงาเงาเลยเครื่องเป็นยูโรห้านี่นะ เครื่องเป็นยูโรห้านะครับ ก็จะมาเป็นแบบนี้ลักษณะแบบนี้นะ ไส้กรองผมดูให้เรียบร้อยนะก็บอกไว้ทุกคลิปแล้วไส้กรอง มันจะมีสองลูก แล้วกรองโซล่าที่เครื่องก็จะมีลูกหนึ่งนะ กรองโซล่าก็จะมีลูกหนึ่งก็ดูเปลี่ยนให้แล้วแล้วก็ กรองไซก็จะอยู่น็อตตัวนี้อยู่ที่ปั๊มนี่จะเป็นน็อตตัวนี้ รถใครขี่เร่งขี่อยู่ดีๆมันเคยขี่ดีๆแล้วเร่งไม่ขึ้นเหยียบไม่ออกสตาร์ทยากก็ลองดูตัวนี้ดู แต่สตาร์ทติดอยู่แล้วแต่ขี่ไปแล้วน้ำมันมันดูดไม่ทันเนี่ย ถอดนี่ออกมาจะมีกองไซอยู่ข้างใน ดูเบื้องต้นดูเบื้องต้นนะ ก็ไม่มีอะไรละ ดูนี่เปลี่ยนให้น้ำมันเครื่องเดี๋ยวถ่ายใหม่ แล้วมาดูงานคัสซี KR สามสองศูนย์นะ ดูเลยมันจะเหมือนหัวมันจะเหมือน เค ที แหละ มันจะเหมือนกันเหมือน เค ที แต่เป็นหัวเล็กๆเป็นหัวเล็กๆนะ นี่เฟรมหน้าใส่เรียบร้อยนะจุดยึดใส่เรียบร้อยแล้ว ช่วงถ่างคัสซีก็เห็นไหม มันจะถ่างเยอะกว่าเขาเลยนี่เห็นไหม ถ่างเสร็จเรียบร้อยเป็นทั้งเครื่องหน้าทั้งหลังใส่เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็จะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นี่นะ ด้านหน้ามันก็จะสวมเข้ามาเลยแต่สวมไม่ได้ไม่ได้สวมกล่องนะ สวมสวมแต่แปดสนิทนะเหมือนซีรีส์เจ็ดร้อยตัวใหม่นะตัวใหม่ก็ซีรีส์เจ็ดร้อยเขาจะมีหัวสวมมาแบบนี้เลย อ่าตัวใหม่นะ ก็ไม่มีอะไรแล้วตอนนี้กำลังดามดามด้านหลังอยู่ ดามตรงเคนอยู่นะ ดามเคนด้านหลัง เออวันนี้อาจได้ใส่คันหน้านะก็เดี๋ยวรอชม สองวันนะ ลงงานไปแล้วสองวันนะวันนี้นะวันที่สอง นะ ก็เดี๋ยวรอชมมาเองจะออกมา หล่อเฟี้ยวเจียวจ้าวแค่ไหนก็เดี๋ยวรอรับชมนะครับ นี่ ทีมงานกำลังดามมาอยู่เลย ก็รออะไรสายกระเด้งกระเด้งกระดอนบอกแล้วช่างบอยปทุมธานี สุด คันนี้สุดแน่นอนแล้วมีคันเดียวในไทยนะเป็นก็ซี KR ก็ซีเล็ก แต่หัวใจเจ็ดร้อยเดี๋ยวรอชมเลยนี่นะ KR สามสองศูนย์สมัยก่อนนู้นนะลองไป search ดูกันนะ KR สามสองศูนย์ดูใน Google ก็ได้ พิมพ์ไปเลย KR สามสองศูนย์ Hino เดี๋ยวมันจะขึ้นมาเลยมันหัวจะเหมือน เค ที อ่ะ เออตัวเนี้ยมันจะเป็นไซส์แค่รถหกล้ออย่างเดียวมันไม่มีสิบล้อนะถ้าเป็นสิบล้อก็จะเป็น เค ที ไปเลย เออมันจะเป็นอย่างนี้ มี KR มี เค แอล ด้วยใช่ไหม เค แอล ก็มีนะอ่า KR เค แอล แล้วก็เล็กเล็ก เล็กสุดเลยก็เป็น เค เอ็ม อ่า เค เอ็ม เขาจะเล็กสุดเลย เอ่อตระกูลฮีโน่นะ ก็หัวจะเป็นหัวลิงเหมือนกัน นี่คันนี้คันเดียวในไทยแน่นอนผมการันตีได้นี่นะ เพราะว่ามันก็ซีเล็กมากแล้วถ่างก็ถ่างเยอะมาก นะ เดี๋ยวรอชมเอาเนี่ยจะกลายเป็นเจ็ดร้อยแล้วนะ หัวใจเจ็ดร้อย คันนี้บอกเลยเจอไหนอย่าอย่าสวนนะ เดี๋ยวเจอสวนกลับนะก็ได้หงายท้องกันเลยนะบอกเลยนะครับนี่คันนี้ สุดสุดแน่นอน แล้วโปรเจกต์ก็ เดินเบรกแห้งทั้งคันนะ ชุดเพลาท้ายเปลี่ยนใหม่นะเป็นเบรกแห้งเลยชุดเพลาท้ายกำลังไปทำซองอยู่นะผมส่งทำซองอยู่แถวแถวชลบุรีนี่แหละ นะครับทำซองแหนบใหม่แหนบมาเป็นสิบเซนซองแหนบนะของของชุดเพลาท้ายแล้วผมจะทำเป็นแหนบ แปดเซนก็ส่งไปทำเรียบร้อยให้ เอ่อ คนที่เชี่ยวชาญชำนาญทำดีกว่านะงานก็ออกมาได้ดีกว่าทำซองมาได้ผมใส่แล้วเดินระบบลมให้ เดี๋ยวคันนี้ รอชมได้เลยเดี๋ยวมีบันเทิงบันเทิงอุราแน่นอน คันนี้นะ ก็แจ้งคิวงานไปแล้วนะ เสร็จจากนี้ไปก็เพชรบูรณ์ชนแดนนะชนแดนก็ เสร็จจากชนแดนหนึ่งคันก็ เมืองเลยนะเมืองเลยวังสะพุง แล้วก็อุดรนะแล้วก็กาฬสินธุ์แล้วค่อยเข้ากรุงเทพนะครับและงานที่ค้างอยู่ค่อยว่ากันให้ผมหายใจวันหนึ่งก่อนโอเคนะตามนี้นะ ก็อยากทำงานไวงานเร็วแบบนี้นะเบอร์โทรศูนย์ เก้า สาม สาม หก สาม เจ็ด หก หนึ่ง สามโทรมาสอบถามได้เลยอยู่ที่ไหนไกลๆโทรมาจองคิวก่อนได้ปีนี้ ปีนี้นะปีหกแปดนี่คิวเต็มหมดแล้วนะใครจะโทรมาให้ผม move on ผมไม่ move on แล้วนะผมมุดรูอย่างเดียว move on ไม่มุดแล้ว นะ ต้องโทรมาจองคิวอย่างเดียวปีนี้คิวเต็มเรียบร้อยหมดแล้วเต็มเรียบร้อย นะครับฟังให้ดีเต็มร้อยปีหกเก้านะปีหกเก้าเดือนเมษาอย่างเดียวมกรากุมภามีนาเต็มหมดแล้วเมษารับได้สองคิวนะ ใครอยากทำโทรมาจองได้เลยปีหน้านะไล่ตั้งแต่เมษาขึ้นไปเลยเมษาพฤษภามิถุนากรกฎายังไม่มีคิวนะโทรมาจองก่อนได้นะใครอยากทำนะครับ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนเจอใหม่คลิปหน้านะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม